บ่นบนถนนมช วงเวียนหอนาฬิกา บ่นแบบชายแท้
โอ้โหจานรถในวงเวียนไปก่อนโอ้
เฮ้ยรีบไปไหนวะเฮ้ยไปซื้อแกงปะครับเนี่ยรีบไปไหนครับ
บ่นแบบ แอล จี บี ที คิว พลัส
แกดูนะสิ
โอ้ยให้รถในวงเวียนไปก่อนค่ะ
เออจะเข้าไปทำไมก็ไม่รู้เนาะ
จริงแก
แยกไฟแดง บ่นแบบชายแท้
โอ้ย รีบไปไหนวะ
อย่าห้ามกูอย่าห้ามกูอย่าห้ามฝากไว้ก่อนรีบกูรีบ
เออกูก็รีบ
มีเพื่อนกูห้ามไว้
ไม่ได้ห้าม
บ่นแบบ แอล จี บี ที คิว พลัส
โอ๊ยขับไม่รู้เรื่องเลยไฟแดงนะคะเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยฉันจะฟ้องฉันแจ้งแกถ่ายไว้ถ่ายถ่ายเลขทะเบียนอะไรขับรถไม่รู้เรื่องเลยเสียอารมณ์
ที่จอดรถมอเตอร์ไซค์บ่นแบบชายแท้
โอ้ยเหนื่อยก็เหนื่อยเว้ย โอ้โห จอดซ้อนคันอีก เซ็งว่ะ
เดี๋ยวกูยกให้
อ่ะดี มา
ชัด ล็อกคอ
อ่ะ
ไปยกจบ
บ่นแบบ แอล จี บี ที คิว พลัส
โอเค
บล็อกกูแบบสุดเฮ้ยเหนื่อยค่ะ มึงไปยก
ล็อกคอด้วย ไปยก
ยก
ข้างโรงเรียนแห่งหนึ่งในมอบ่นแบบชายแท้
จานจอดรถรอลูกแบบนี้ไม่เห็นป้ายห้ามจอดนะคะ
เห็นป้ายป่ะครับเห็นป้ายป่ะครับออกขวาเลยเฮ้ยดูรถด้วย
บ่นแบบ แอล จี บี ที คิว พลัส
โหคุณแม่ตรงนี้มันจอดไม่ได้นะคะคุณแม่ไม่ติดแต่รถมันติดค่ะ
ห้ามจอดตลอดแนวค่ะป้ายก็เขียนอยู่คุณแม่จะจอดเพื่อโอ๊ย
ไป
หงุดหงิด
ถนนที่มีไรเดอร์บางคนบ่นแบบชายแท้
เย็ดอยากซิ่งกับพี่ในมอไว้พี่เบาได้เบา
เข้มไป
บ่นแบบ แอล จี บี ที คิว พลัส
รีบละหนึ่งในมอขับช้าๆนะคะคุณพี่พวกหนูยังไม่อยากตุยเย่วาตานาเบ้ไอโกะ
จริงแกโอ้ยใจบดีเวะโอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมาโอ้ my god โอ้ my god
อย่าให้ถนนในมองไปในเสียงบ่น
มาร่วมสร้างถนนปลอดภัยด้วยกันนะคะ
เดี๋ยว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 มันทางการไปน้องเอาแบบเป็นตัวเองเลย มา
เปิดเทอมแล้วถนนในมออย่างตึงอาจารย์
เบาได้เบาครับ
บนถนนสรวยไม่ได้นะคะ
ติดนะคะทุกคน
บาย